เอ้ยไหนเนาะเฮ้ยนู่นโอ้ยกมือ นี่ข้าวมาแต่ไกลเลย
ตบมือใส่เรา
ข้ากูนี่แหละ
แต่เบรกด้วยนะพี่อย่าลืม
โอ้ นี่อวบเลยเฟอร์ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับนี่บ๊ายบายเลยเนี่ยรถเป็นไรครับน้อง
ผ่านเลยพี่
สตาร์ทไม่ติด นี่รีบเลยครับไม่ต้องห่วงพวกผมบริการเต็มที่
ถอดไดสตาร์ทถอดเครื่องออกแล้ว ถอดเลยครับ
โอ้ย
อ๋อนี่ไงได้ชิมเลยพี่
ขอ นี่เคฟของโปรดพี่เลยพี่เป็น เฮ้ย
กดเด้อเดี๋ยวผมเอาออกก่อน
ขออนุญาตกินนิดนึงเนาะโอเคโอเค อ่าลูกค้าครับผมนี่มาเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับบริการแบบถึงที่เลย ไม่ต้องชงต้องเช็คเฮ้ยพี่คุณคุณเหล่าเนี่ย
โอ
โอ้้ เดี๋ยวจินเจอซอยชึก
ไม่มีไม่มีใครควง
เอา
มาจนถึงแล้ว
เอา
เอาแต่แบตมา
กูให้มึงถือมา
พี่บอกเหรอ
เออ เอาไปเลยเรา
คอนเทนต์คอนเทนต์
สบายไม่ไร
เออ
ตอนนี้เราอยู่คลองถมไง
ใช่
ซื้อแม่งเลย
เออซื้อจบตังมา
เดี๋ยวยับซื้อไข่ควงไปหนึ่งนะครับรอไปหนึ่งครับ
มีด้วย
เออ
ไปของหาไหม
ไปไป
เอาแค่พอแจกก่อนพี่
โอ้ไว้ถือไขควงเมื่อกี้
เอาเก็บไว้ในชั้นอย่างดีเนาะ
เวนหมา
ไหนเราพี่
เดี๋ยวร้านไขควงเลย
เอาแค่ยี่สิบบาทพอพี่
แม่งอยากลงมาลงทุนอีก
ยืมเขาไป
เออไป
ขนาดนั้น
ยืมยืมยืม
อันนี้ก็ซื้อกูเถอะ เขาเป็นใครวะพี่ลูกค้า
ฮะ
ลูกค้าพี่เหรอ
ไม่รู้เลี้ยว
ยังเขาอ่ะ
รถนะ
คนนี่นะพี่
โอ้โห
จะไปมองรถทำไม
พลาดอีกมาดูงานลูกค้าก็ต้องดูสังเกต
งานของคน
ตัวงานของกูนี่แหละ ร้านไหนขายเนาะไขควงโอ้ขาว
เสื้อผ้าเสื้อผ้า
แม่น กูจะเจอไขควงมีเสื้อผ้าปะ
แต่อันนี้ว่างนะ
เฮ้ย อยากพูดหาเลย อ๋อไขควงแฉกไขควงแฉกทุกวันของผมไม่มีของไม่มีขายวะ
มีนะพี่ปกติร้าน
แม่งกำไรได้ห้าสิบบาทไม่ใช่ควงอีกแปดสิบบาทเนาะ
เออ คุ้มแล้วพี่
แม่งเอ้ย ครับต้องหาซื้อไขควงครับตัวนี้ เตรียมมาอย่างดีครับไอ้คนจีนแม่งเอาไปวางไว้ที่เก็บของคือ มึงจะโง่อะไรกันนั้นนี่แหละมั้งนี่เอ้ยนี่หมุนได้มั้งนี่ดูหัวดีๆ
ใช่พี่อันปลา พูดนี่
โอ้ นี่โอ้โห แม่งเอ้ย อืม
เอาเรื่องของพี่ไปดิ
เอาตลาดนะ งาน
บ้าพี่เรา เออไม่เกี่ยวก็ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเยอะ
งาน โอ้โห อย่าอย่าอย่าไปพูดเยอะอย่าพูดของพวกนี้อย่าพูดเยอะ
รีวิววอ รีวิววอ
นาน เอาไหนได้ปะ
เฮ้ยไก่นะ
นี่ได้จะหมุนได้นี่ปากมั้งเนี่ย
มันมันไขลานนะครับ มัน
พอดีผมจะไปเปลี่ยนแบตให้ลูกค้าตรงนี้มันจะ หมุนได้
ลองลองลองหมุนเลยลองลองหมุนลาน
อ๋อลองเดี๋ยวผมลองไปหมุนที่รถเลยเลยซื้อเลยก็มา มันจะใช้ได้นี่เซฟ
ได้แค่จบแค่จบสูงมาพี่
โอ้ไม่ได้ดึก
เรียนมาตรงสายเลย
เฮ้ย
เรียนมาตรงสาย
หัวตัวนี้นะ
เออเรียนมาตรงสายซ่อมรถ
เออได้แล้วพี่วะ
เนี่ยไอ้ตัวปากมันเนี่ย ทำได้
ตรงมุนตรงแบตเออใช่มันเป็นอ่าเกลียวแบบนี้แฉกๆนี่ลูกค้ารอ ได้แล้วครับมาหมุนเอาเปิดเบาะดู เฮ้ยไม่ใช่ใต้เบาะเราก็มีเหรอไขควงได้มีไหม
รถเราแม่งยังไม่รอดเลย
เอาเราทำไมไม่รู้จักพก
หลังจากวันนี้หนู
เออต้องพกไว้เนาะโอเค
ไปโทษลูกค้า
<laughs>
ต้องพกไขควง
ดีมากเลยต้องพกนะ
อ๋อพกไว้ด้วยก็ได้ครับเผื่อเวลา
อ่ะลองหมุน เออเผื่อเผื่อเพื่อพี่ลืมไงเก่งมากเลย
อ๋อ เปิดงั้นเปิดให้ผมเลยครับ
เปิดเปิดเปิดเลยดีกว่าเปิดเบาะ
อ้าว เอ้ยไม่มีแบต
แล้วพี่จะเปิดยังไงเราเปิดไม่ได้รถเราพี่จะเปิด
แล้วสุด ตอนแรกบอกไม่ได้ปิดหรือเปล่า
ไม่น่าเป็นช่างหรอกไม่น่าเปิดละนี่
นี่เห็นไหม
อ๋อ
ไม่กล้าทำรถเขาแรง
อืมนี่
ไหนไหนล่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละในรู้นั่นแหละ นี่
อ๋อเราเอาไขควงมาขันไม่ได้นี่ไง
นี่อ่ะหมุนไปเลยครับ
นี่ เอ้ยไม่ได้
เอาเหี้ย โอ้หัวถ่ายเลย
เอาขาเอาขาต่อ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
อ๋ออันนี้ก็ไขควงปะ
ครับ
อ๋อมานั่นประเจครับเอ้ยเบอร์เบอร์ผมขอดูเบอร์หน่อยเบอร์สิบพี่
ไหน โอเค โอเคครับ
แต่นี่เบอร์แปด
โอ้ ขาวต้องคนต้องรถเลยนะเนี่ย
ช่างสภาพ คิดอะไรอยู่เอาพลาสติกมาขัน แต่เอาไขควงนี่
แม่งเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวมาคืนลืมรอแป๊บนึงครับ
เสียมันเดิมครับ
ถือไว้กันครับอืมนี่ละ ยืมร้านนี้ก่อนวะ นี่ละนี่ละนี่ละ ไอพี่ผมไอยืมไขควงแฉกครับพอดีผม ลืมลืมมาครับลูกน้องผม มาจากร้านฝั่งทางนู้นครับลืมไขควงมาซ่อมให้เขายืมไขควงแฉกได้ไหมครับ คิดคิดค่ายืมไปครับ
ได้ครับได้
ถ้าถ้า
ไม่เป็นไรให้ให้ยืมไปก่อนก็ได้
อ๋อ
ใจดี
เฮ้ย
งั้นเอาไปเลยนะพี่
เฮ้ยไอ้ห่านี่ไม่รู้จักเขาเนี่ยโอ้ ครับครับ แฉกแฉก
ยืมแล้วเอามาคืนไหมเนี่ย
มัน คงต้อง
แล้วแต่หน้างาน
คืนคืนครับหน้างานไหนยืมเขาเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาคืนจริงนะครับครับผมครับผมครับผม
แกจะไม่ไว้ใจเราจริง
อืมเออเออนี่ เออ เอ้ยเธอโอ้โทษครับ อ๋อมาแล้วครับมาแล้วครับไม่ต้องร้องไห้เนาะโอ้ยหนูนี่เนาะ เฮ้ยพี่ไม่ทิ้งหนูแน่ไม่เอานะครับไม่มีทางทิ้งหนูหรอก อ๋อ อ๋อครับไม่ต้องคิดเยอะครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับผม
อืมไม่ต้องเสียใจ
ยังไงก็คืนนี้พี่ไม่ทิ้งเธอหรอก
เอาเปิดไม่ได้อีกแล้ว
เปิดเปิด
อุ้ยพี่เปิดได้อยู่ดิ
อ๋อ
เอาเหรอโอ้
โอ้ ไม่น่าเปิดร้านทำรถเลย
เป็นช่างจริงไหมเนี่ย
อืม
ดีแล้ว
อ๋อทำไมเราไม่ติดต่ออยู่เลยนะ
ก็ศูนย์ปิดแล้วศูนย์ปิดห้าโมง
อ๋อเราเลยติดต่อทางทีมงานเสียศูนย์ใช่ไหม
ชื่อทีมงาน
เร็วเร็วมึงเร็วเร็ว
ชื่อทีมงานน่าจะตายใช้บริการเนาะ
เร็ว ใช้เถอะทีมงานเสียศูนย์เนี่ย ลองดูดิ ลุ้นเหมือนกันแล้ววะเสียไก่ไปตัวหนึ่งแม่งเสียไก่ไปตัวหนึ่ง ได้ไหม
โยนทิ้งไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เออ
มาได้แล้ว
เออดูไม่ต้องร้องร้องทำไม
ติดติดติด
เฮ้ย
ติดแล้วพี่พี่คิดเท่าไหร่คะ
เอานี่กว่าเอางี้ว่ะให้เราแบบ ตั้งใจเรียนพอนะครับ ตั้งใจเรียนพอแค่นั้นพอแค่นั้นพอ เฮ้ย เฮ้ย ตั้งใจเรียนแค่นั้นพอนะ โอเคโอ้ ง่ายง่ายสบายสบายเสียไก่ไปตัวหนึ่ง
สบายใจ อืม
ไม่เสียค่าแบต
ซื้อทำไมก่อน
เด็กกูพวกกูขาวขาวทำให้ใจสั่น รอยยิ้มนั้นหวานฉันเลยตั้งแต่วันนั้น ดวงตาที่จับจ้อง มองแล้ววางตา ทุกๆเวลาที่เจอ ฉันมีคุณค่าต่อใจ เสียงคำของเธอ บาดลึกในใจฉัน